พี่มาจะเอาทุกสีเลยเหรอคะ
มันไม่เหมือนกัน ก็ต้องเอาทุกสีเพราะมันไม่เหมือนกันอะเธอรู้ไหมสามสีเนี้ยมันต่างกันยังไง
ไม่ทราบค่ะ
เออ คือเมื่อก่อนนะจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนมามีลูกค้าคนหนึ่งนะเขาซื้อตัวเนี้ย แล้วเขาไปทำกับข้าวแบบผัดด้วยนะ เป็นปีเลย แล้วร่างกายเขาก็ไม่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นสัญลักษณ์ ดูนะ มันจะมีไฟสามดวงเห็นไหมอันเนี้ยมันมีไฟแค่อันเดียวแต่ว่ามันโดนได้อุ่นๆ มัน
อุ่นๆนี่แบบไหนคะ อุ่นไมโครเวฟได้ไหมคะ
ไม่ได้ความร้อนขนาดนั้นแปลว่าคือไม่ควรจะเอาเข้าขึ้นไฟทำกับข้าวเลย ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเข้มและมีสัญลักษณ์ไฟแค่หนึ่งดวงเนี่ยนะจ๊ะแปลว่ามันเหมาะสำหรับการเอาไปราดน้ำสลัดคือไม่โดนความร้อน ถ้าเกิดโดนความร้อนมันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นสารก่อมะเร็ง อันเนี้ยอาจารย์เคมีนะ อาจารย์กฤษณาสอนไว้ บอกถ้าเกิดเธอเอาน้ำมันมะกอกแบบนี้ไปทำกับข้าวนะจ๊ะ มันจะเปลี่ยนพันธะตัวเองเป็นสารก่อมะเร็งจ้ะ
เอางั้นแล้วก็เอาน้ำมันปาล์มไปทำกับข้าวแทนเหรอคะ
ไม่ใช่สิ ถ้าเกิดเธออยากได้น้ำมันมะกอกไปทำกับข้าวอ่ะ เธอต้องเลือกตัวนี้ นี่ ซึ่งเขาเห็นไหมมีสัญลักษณ์ไฟอยู่สองดวง หรือว่าใช้ตัวนี้ไอเนี้ยคือใช้ผัดนิดหน่อยไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดจะให้ผัดเยอะๆ งานผัดแท้จริงเห็นไหม มันมีสัญลักษณ์ไฟสามดวง อันนี้แหละมาซื้อแบบสีนี้นะ เอาไปพวกผัดผัก ผัดสปาเกตตี้ เลือกซื้อให้ถูกนะ ถ้าเกิดเลือกซื้อถูกอ่ะ ถึงจะได้ประโยชน์ เข้าใจนะจ๊ะ
ค่ะ
มาใช้สองสีนี้ที่บ้าน